ยังค่ะ
เฮ้ยพี่เอาพวกเรามาทำอะไรอ่ะไม่ขำอ่ะ
อุ้ยพี่ก็เล่นเกมกัน เดี๋ยวพี่ก็แข่งด้วย
เต้ก้มไปเยอะลูกก้มก้มไปเยอะก้มไปเยอะ
ด้วยอ่ะพี่จริง
มันเป็นเกมน้องเหมยนี่ไงจะครบหนึ่งนาทีแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ๆ ไม่แบบให้พวกหนูไปทำอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ตัดเอาพี่มันไป
พี่มันเข้าตาเป็นไงเนี่ยฮะพี่ไม่เอาแล้วไม่เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยไม่ต้องหาแล้วจริง
เฮ้ยพี่เหวย
น้องเต้พอก่อนนะทำไม่ได้ร้องไห้น้ำตาไหลไหมน้ำตาไหลบ้างไหลเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรายการสดฮะเราต้องแข่งกันต่อนะครับ เราต้องแข่งกันต่อนะครับ
ครับผม
เต้ก็ต้องทำตามสปริตเฮ้ยเขาเขาเป็นไรอ่ะสองคนนั้นอะ
ปกติเหวยเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้โมโหมากเลยนะ
เขาคงแบบเขาเป็นห่วงพี่เต้มาก
ปกติเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ
พี่อ้นคงเป็นห่วงพี่เต้อะค่ะ เพราะว่าพี่เต้นี่เขาจะมีปัญหาเรื่องตาบ่อย
อ๋อเหรอเฮ้ยเหมือนผมเลยผมก็เป็นเหมือนกันคุณไม่เห็นห่วงผมบ้างเลย
ตา ก็คุณยังไม่ได้หั่นน่ะ
ใช่
เออน้องเต้จะร้องไห้ไหมลูก ถ้าไม่ร้องเนี่ยก็ไม่ต้องหั่นแล้วก็ได้
แปลว่าจะร้องไห้
ข้างๆยังจะร้องเลยอ่ะ
โอเค
ไม่ต้องหาแล้วจริง
เฮ้ย
ที่ยี่สิบที่ผ่านมา
ใช่แล้วยังไม่ดับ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 
เมื่อวันที่ ยี่สิบ เป็นวันเกิดของโปเต้แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของน้องทีด้วย
นี่
แล้วก็เดี๋ยวให้ร้องเพลงให้ birthday น้องทีหน่อย
รอบนึงนะ
โจโย
ที